โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ในเนื้อที่ 11 ไร่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 285 คน มีห้องเรียนทั้งสิ้น 11 ห้องเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ เป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐาน ด้วยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โดยการมีส่วนร่วม ธำรงคุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี จัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน น้อมนำความเป็นไทย ใส่ใจเทคโนโลยี การกีฬาโดดเด่น เน้นประชาธิปไตย ใช้วิถีเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ มารยาทงามรักความเป็นไทย สีประจำโรงเรียน สีฟ้า เป็นสีแห่งความรู้และผู้มีปัญญาเป็นเลิศ สีเหลือง เป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรือง ตราโรงเรียนประกอบด้วย พระแก้วนิลกาฬ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือและบูชาของชุมชน ต้นกุง เป็นต้นไม้ที่พบได้มากในเขตชุมชน ทองคำ เนื่องจากในอดีตพื้นที่ตำบลบ่อทอง มีการขุดพบแร่ทองคำเป็นจำนวนมาก ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้คนในอดีต คติธรรมโรงเรียน ปัญญานรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นแก้วของนรชน โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2464 โดยคณะกรรมการการศึกษาอำเภอกบินทร์บุรี ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติประถมศึกษา พุทธศักราช 2466 โดยมีครูใหญ่คนแรกคือ นายโป๊ย พวงสาร ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ มีระบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม ภายใต้การบริหารงานของนายพิทักษ์ โนนเภา แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย โดยมอบหมายให้หัวหน้างานรับผิดชอบงานในแต่ละด้าน ดังนี้ งานบริหารงานวิชาการ โดยนางจุฑามาศ จุมปู งานบริหารงานบุคคล โดยนางยศวดี โนนเภา งานบริหารงานทั่วไป โดยนางสุกัญญา แก้วสีหาบุตร และกลุ่มบริหารงานงบประมาณ โดยนางสมาพร สมหวัง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 13 ท่าน